เมื่อพูดถึงอำเภอเด่นชัย เพื่อนๆนึกถึงอะไรกันบ้างคะ วันนี้เราจะมานำเสนอประวัติความเป็นมาของอำเภอเด่นชัยให้รู้กันค่ะ อำเภอเด่นชัยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดแพร่ เป็นศูนย์กลางการคมนาคมของจังหวัดแพร่ ทั้งทางถนนและทางรถไฟ อีกทั้งมีสถานีรถไฟเด่นชัย เป็นสถานีประจำทาง และถนนที่เชื่อมไปยังจังหวัดต่างๆ ทั้งภาคเหนือตอนบนและกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ตั้งและอาณาเขต ทิศเหนือติดกับอำเภอสูงเม่น ทิศตะวันออกติดกับอำเภอสูงเม่นและอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ ทิศใต้ติดกับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอลับแล และทิศตะวันตกติดกับอำเภอวังชิ้นและอำเภอลอง จังหวัดแพร่มีพื้นที่ทั้งหมด 265.6 ตารางกิโลเมตร หรือ 102.5 ตารางไมล์ การปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเด่นชัย ประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 7 แห่งได้แก่ 1. เทศบาลตำบลเด่นชัย 2. เทศบาลตำบลแม่จั๊ว 3. เทศบาลตำบลปงป่าหวาย 4. องค์การบริหารส่วนตำบลเด่นชัย 5. องค์การบริหารส่วนตำบลแม่จั๊ว 6. องค์การบริหารส่วนตำบลไทรย้อย และ 7. องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ค่ะ คำขวัญของอำเภอเด่นชัย พระเจ้าแสนแซ่คู่บ้าน พระธาตุสุโธนคู่เมือง ประตูล้านนาลือเลื่อง ของพื้นเมืองไม้กวาด เด่นชัยสะอาดงามตา โดยเด่นชัยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่นในภาพคือวัดพระธาตุสุโธนคู่เมืองเด่นชัยค่ะ ต่อมาเป็นสถานีรถไฟเด่นชัยนะคะ ซึ่งเป็นรถไฟขบวนที่เดินทางไปบนเหนือสุดและกรุงเทพมหานครค่ะ ต่อมาเป็นประตูสู่ล้านนานะคะ ซึ่งเมื่อเดินทางจากอุตรดิตถ์เข้ามาก็จะเห็นตั้งอยู่ และต่อมาเป็นสวนไร่ทานตะวันนะคะ ที่มีไร่ทานตะวันไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปค่ะ จากนั้นก็จะเห็นของฝากหมูยอเด่นชัยนะคะ ซึ่งมีของขายมากมาย เป็นของฝาก เช่น หมูยอ ไม้กวาด หมูกระจอก และของฝากต่างๆค่ะ อำเภอเด่นชัย ทำไมถึงเรียกว่าเด่นชัย เดิมเด่นชัยเป็นกิ่งอำเภอขึ้นกับอำเภอสูงเม่น ต่อมายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอในปีพุทธศักราช 2506 โดยมีประวัติเล่าไว้ว่า ในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อเงี้ยวเข้ามาปล้นเมืองแพร่ เมื่อวันที่ 17 กันยา พุทธศักราช 2545 ตรงกับปีวอก พระพุทธเจ้าหลวงหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้พลโทเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เป็นแม่ทัพนำกำลังพลจากค่ายพิชัยวงศ์อ้อ เมืองพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อมาชำระคดีความเงี้ยวปล้นเมืองแพร่ ซึ่งได้ทำลายทรัพย์สินของทางราชการ ปล่อยนักโทษและยึดสถานที่ราชการ คลังอาวุธ ทำลายสายโทรศัพท์ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2445 โดยมีผกาหน่องเป็นผู้นำโจรเงี้ยว พระยาเจ้าสุรศักดิ์มนตรีได้ยกทัพออกมาจากค่าย มาทางเขาเพิงได้ปะทะกำลังโจรเงี้ยวตลอดเส้นทาง และได้ต่อสู้กับโจรเงี้ยว จนได้รับชัยชนะ จนกระทั่งถึงบ้านแม่พวก ก็มีโจรเงี้ยวกลุ่มใหญ่ซุ่มโจมตี เกิดการต่อสู้กัน ทำให้กองโจรได้รับบาดเจ็บ 8 คน เสียชีวิต 11 คน ส่วนทหารของพระยาสุรศักดิ์มนตรีปลอดภัย แต่ก็รบกันอยู่ตลอดเส้นทาง แม้จะซุ่มโจมตี และขับไล่โจรเงี้ยวมาถึงบริเวณป่าทึบ และได้ต่อสู้จนได้ชัยชนะ ทัพของพระยาสุรศักดิ์มนตรีได้ตั้งค่ายที่บ้านเด่น บ้านเด่นคือพื้นที่ที่เป็นเนินสูงบริเวณที่ตั้งทัพของบ้านปากจั๊วในปัจจุบัน และได้ทำการปราบพวกเงี้ยวได้เป็นผลสำเร็จ หลังจากนั้นจึงได้เปลี่ยนชื่อจากบ้านเด่นเป็นบ้านเด่นชัย คำว่าชัยคือการได้รับชัยชนะในการปราบปรามพวกเงี้ยว จึงตั้งชื่อว่าบ้านเด่นชัย บ้านเด่นชัยเริ่มมีความสำคัญด้านคมนาคมเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างรถไฟผ่านบ้านเด่นชัยไปยังจังหวัดลำปาง ทำให้เกิดการเดินทางไปจังหวัดแพร่ น่าน พะเยา และเชียงรายจากจังหวัดต่างๆ ในภาคกลางสะดวกยิ่งขึ้น จึงทำให้บ้านเด่นชัยเป็นศูนย์กลางทางด้านคมนาคมและการขนส่งในสมัยนั้นและสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บ้านเด่นชัยยังเป็นที่ตั้งฐานทัพของทหารพรานและฐานทัพทหารญี่ปุ่น ซึ่งมาตั้งฐานทัพ ที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำแม่พวก ต่อมาบ้านเด่นชัยได้ยกฐานะเป็นตำบลเด่นชัย ขึ้นกับอำเภอสูงเม่น ในปีพุทธศักราช 2506 ได้ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอเด่นชัยจนถึงพุทธศักราช 2508 ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเด่นชัย โดยรวมเอาพื้นที่ตำบลเด่นชัย ตำบลแม่จั๊ว และตำบลไทรย้อยเข้าด้วยกัน